เอาประดมมือไว้ลูก พ่อนาคจ๋า ผู้หญิงที่อยู่ตรงหน้าของพ่อแม่ไม่ต้องไหว้นะแม่ไม่ต้องไหว้ ผู้หญิงที่อยู่ตรงหน้าที่ชื่อว่าแม่ศรีไพรเกิดต่อพันนั้น เหลือเพียงตัวคนเดียว พ่อ สามีข้างกายก็ได้ลาลับไปแล้ว วันนี้ หากมาดแม้นว่าดวงวิญญาณของคุณพ่อได้รับรู้ จงมารับเอาผลบุญอันยิ่งใหญ่ในการบวชหรือการอุปสมบทของลูกที่ชื่อว่าธนวัฒน์เกิดต่อพันคนนี้ สู่นิพพานสวรรค์เบื้องหน้านะพ่อจ๋า แม่จ๋า วันนี้ เป็นวันที่ลูกของแม่ จะมอบสิ่งที่มีค่าที่สุด ซึ่งเปรียบเหมือนแก้วตาดวงใจของลูกเช่นกัน นั่นคือการบวช ผ้าเหลือง ไตรจีวรของแม่ ของพี่น้อง ที่จะมอบแทนค่าน้ำนมให้แก่แม่ศรีไพรในวันนี้ ขอให้ เป็นมหาบุญอันยิ่งใหญ่ ทดแทนข้าวทุกเม็ดน้ำทุกหยด ที่แม่ศรีไพรได้บรรจงป้อนลูกคนนี้จนเติบโตมา สิ่งอันใดเล่า ที่ลูกตัวนั้นได้กระทำไว้กับแม่ศรีไพร ในทางไม่ดีก็เช่นกัน ก็ขอให้คุณแม่นั้นอโหสิกรรมให้แก่ลูกด้วยนะแม่จ๋า เอากราบคุณแม่ที่ตักครั้งที่หนึ่งลูก คนดีของแม่สาธุ กราบแม่ครั้งที่สองลูก สาธุ กราบแม่ครั้งที่สามจ้า เอากอดคุณแม่แน่นๆลูกคุณแม่จ๋ากอดคุณแม่เนาะ วันนี้มีแต่แม่เราไม่มีพ่อนะลูกนะ ยังไงดูแลท่านให้ดีเนาะเราเหลือร่มโพร่มไทรอยู่หนึ่งต้นแล้ว อ่ะต่อจากนี้ประดกมือไว้ จะร้องส่งไปถึงดวงวิญญาณของพ่อ จะได้มารับรู้ให้ฟังนะลูกนะ บวชลูกวันนี้ ลูกไม่มีพ่อแล้วน้ำตารินจนสิ้นแววพ่อจากไปแล้วไม่มา แต่ตอนยามไว้ พ่อเคยได้ป้อนข้าวปลา เลี้ยงลูกจนเติบโตมา เคยนั่งกินข้าวพะเนา พะนอ
แต่มาวันนี้ลูกไม่มีพ่อคงเหงา ม งแต่รูปภาพพ่อเราเห็นแล้วก็เศร้าลูกน้ำตาคลอ
พ่อมานี้ สิ้นชีวิตแล้วระนอพระนิพพานจงเปิดรอ วิญญาณของพ่อ ด้วยเถิด
ต้องมาสูญสิ้นต้องมา จากถิ่นแดนดงลูกนี้ยังเริ่มพ่อ ไม่ลงรักพ่อมันคงไม่มางเมิน
แต่เล็กจนโต พ่อนี้ใจดีเรื่องเกินเลี้ยงตัวมาหมดทองหมดเงินคิดแล้วก็เกินบรรยาย
เสียดายยิ่งนักเสียดายรักที่พ่อถนอมถึงลำบากพ่อก็ยอมหวังเพียงพี่น้องสบาย
โอ้พ่อมานี้ ความดีไม่มี เสื่อมคลาย
หลับเถิดพ่อ รับให้สบายผลบุญจงได้ กับคุณพ่อ เธอ
ด้วยอานิสงส์ของการบวช พ่อนาคธนวัฒน์เกิดต่อพันวันนี้ จงส่งผลไปถึงดวงวิญญาณของคุณพ่อ รับเอาบุญอันยิ่งใหญ่ไปด้วยนะเจ้าพ่อจ๋า สาธุ ถ้าจะให้พ่อนาคได้นั่งด้านล่างและเอาศีรษะพาดไปที่ตักของแม่สักนิดหนึ่งจะได้ไหมครับ นั่งเนาะเหมือนนอนซบไปที่ตักของแม่ เอเอ เอเอ นั่งให้สบายลูกนั่งให้สบายเพียงแต่เอาศีรษะพาดไปที่ตักแม่หน่อยนะ นั่นแน่ หลับตานะลูกนะคนดีของแม่ เดี๋ยวแม่จะกล่อมให้ฟังเนาะ ยอดรักลูกจ๋า แก้วตาโอพ่อสามวัย รักเจ้า ยิ่งกว่าใคร ดวงใจของแม่จงนอน จะสักกี่ปี หวันไม่หวันอาวรณ์พักอุ่นอุ่น นอนนอนได้พักผ่อน ไฟ ทวี
อาศัยแทนหมอนนุนนอนให้โรครับไร เสียงเพลงบรรเลงเมื่อ ใด สุขใจเมื่อโรคได้ยิน โอ้พ่อนาคจ๋า น้ำตา ไม่ต้องรังเรียนเลือดในอกกันให้ลูกดินไม่เคยสิ้น อะไร
ไม่เคยนายนี้ ทุกนาที ทุกชั่วโมงยามโดยไม่หวัน รันราม ติดตามแม่เฝ้าห่วงใย
จะกินจะนอนแม่คอยป้อนทุกวันไป ยามเจ็บป่วยคราใด ดูแลไปไม่เหมือนมา
ดังเหมือนความฝันถึงวันแม่ปรารถนา หวังเพียงได้บรรพชา สุขใจ พ่อแม่สมหวัง
ตั้งใจบวชเรียนภาคเพียรจะได้หยุดยั้งโสดทำทางคนทางตามแบบอย่างพระศาสนา
เอ๋ คนดีของแม่สีไพร ถึงวันนี้ น่าจะไม่มีพ่อ ก็ยังมีแม่นะลูกนะ แม่คนนี้จะเลี้ยงเจ้าเองลูก
หลับตานะลูกนะ เอ๋
ไม่เคยนายนี้ทุกนาที ทุกชั่วโมงยามโดยไม่หวันพรานพรามจะติดตามแม่เฝ้าห่วงใย
จะกินจะนอนแม่คอยป้อนทุกวันไป อยากเจ็บป่วยคราใด ดูแลไปไม่เหมือนมา
ดังเหมื อนความฝัน ถึงวัน แม่ปรารถนา หวังเพียงได้ บรรพชา สุขใจ เมื่อแม่สมหวัง
ตั้งใจบวชเรียนภาคเพียรอย่าได้ หยุดยั้ง
สู่ทั้งธรรมหนทาง ตามแบบอย่างพระศาสนา เอากราบแม่สามครั้งแล้วก็มานั่งเก้าอี้นะลูกนะ เอาลุกลุก สงสารนาคเนาะลุกนั่งๆนะครับ